เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยราคาถูกด้วยนะครับ ยกแปลงเพียง เก้าแสนแปดหมื่น บาทเท่านั้นเองพื้นที่ 200 ตารางวาเลยนะครับ เก้าแสนแปดหมื่น บาท บ้านหลังใหญ่ๆ มี สอง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว มีพื้นที่เหลือเยอะครับปลูกต้นไม้ทำสวนจัดสวนหย่อมได้สบาย ตัวบ้านก็สภาพดีทั้งภายในภายนอกครับ ด้านหน้าและด้านข้างติดทางสาธารณประโยชน์ ติดถนนถึงสองด้านครับไม่แออัดแน่นอน แต่ก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งกับด้านหลัง มีที่เหลือปลูกต้นไม้พืชผักสวนครัวได้ ทำเลก็ดีนะครับ ค้าขายได้ ภายในตัวบ้านก็สวย ห้องใหญ่ๆทั้งห้องเลยเฟอร์นิเจอร์ก็แถมให้ทั้งหมดเลยครับเฟอร์นิเจอร์ที่เห็นในบ้านแถมให้ทั้งหมดเลยทีเดียว โต๊ะตู้เตียงอะไรทุกอย่างเนี่ยครับ ทำเลก็ดีการเดินทางสะดวกใกล้ร้านก๋วยเตี๋ยวใกล้วัดเกาะตาพุดใกล้ตลาดโพธาราม มีเพื่อนบ้าน น้ำไฟสะดวกเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดง เก้าแสนแปดหมื่น บาทครับคุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงกันก่อน แปลงนี้อยู่โพธาราม ราชบุรี เบอร์โทรใต้คลิปเช่นเดิม ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สามารถติดต่อโดยตรงได้เลยครับ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ